สวัสดีสาวกเรือใบสีฟ้าทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Manchester City Fan อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์เพื่ออัปเดตข่าวสาร และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวสารฟุตบอลของสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ยอดทีมแห่ง premierleague อังกฤษกันครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรก เป๊ป กัวร์ดิโอลานายใหญ่แมนซิตี้ออกปากชี้เจเรมี่โดกูปีกตัวใหม่มีฟอร์มที่น่าประทับใจ หลังสอยตะข่ายเม็ดแรกให้ทีมได้ในเกม premierleague นัดที่บุกไปคว่ำเวสต์แฮม สามต่อหนึ่ง ที่สนามลอนดอนสเตเดียมเมื่อวันเสาร์ที่ สิบหก กันยายน เป๊ป กัวร์ดิโอลากลับมาคุมทีมหลังผ่าตัดเสร็จเป็นที่เรียบร้อย และแม้เรือใบสีฟ้าจะบุกไปโดนขุนค้อนพังประตูนำก่อนในครึ่งแรก แต่ครึ่งหลังแชมป์เก่ามาได้โดกูตีเสมออย่างเร็ว ก่อนที่เบร์นาโดซิลวากับเออร์ลิงฮาแลนด์จะกดคนละตุงให้ทีมเยือนคว้าชัย โดยหลังจบเกมการแข่งขันเป๊ป กัวร์ดิโอลาได้กล่าวเอาไว้ว่าเราเล่นทุกเกมได้อย่างวิเศษ แม้เราจะเป็นรองในครึ่งแรกกับทีมที่เล่นลูกเซตพีซได้อย่างเหลือเชื่อ เราเล่นกันด้วยความอดทนในครึ่งหลัง มันเป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่หลังพ้นช่วงเบรกเกมทีมชาติ ทีมของเราแสดงให้เห็นถึงสปิริตที่สามารถเอาตัวรอดได้ แน่นอนว่าผมอยากอยู่ที่นี่มากกว่าการผ่าตัด กัวร์ดิโอลาเผยหลังหายหน้าจากการคุมทีมข้างสนามไปสองนัด ก่อนกล่าวถึงเจเรมี่โดกูปีกตัวใหม่ที่ยิงประตูแรกกับสโมสรได้เป็นที่เรียบร้อย ผมอยากจะบอกว่าเกมแรกเขาเหนียมอาย แต่เกมนี้ไม่แล้ว มันเป็นเกมที่เหลือเชื่อ เขาเป็นปีกชั้นดีที่ไปกับบอลได้ดี และดวลเดี่ยวกับคู่แข่งได้ และยังไม่แค่นั้นเขามีคุณภาพในการอ่านเกมด้วยตอนจ่ายบอลให้กับคนอื่น ผมแฮปปี้มาก มันเป็นฟอร์มที่ดีจากเจเรมี่ สุดท้ายแล้วกุนซือชาวสเปนิชเอ่ยถึงเกมแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดแรกที่จะต้อนรับเรดสตาร์เบลเกรดกลางสัปดาห์นี้ว่า เราคุ้นกับมันแล้ว ตอนนี้เราจะพักผ่อนก่อนป้องกันถ้วยแชมเปี้ยนลีก เราจะเล่นแบบนัดต่อนัด ตอนนี้เราจะฟื้นฟูร่างกายและทุกคนจะพร้อม เป๊ป กัวร์ดิโอลากล่าวมากันต่อที่การตัดเกรดคะแนนนักเตะแมนเชสเตอร์ซิตี้ เรามาเริ่มต้นกันที่ผู้รักษาประตูเอเดอร์สัน โมราเอสรับไป เจ็ด คะแนน เอเดอร์สันหมดสิทธิ์ป้องกันประตูของเจมส์วอร์ดเพาแต่เซฟจังหวะสำคัญสำคัญได้ถึง สอง ครั้ง จากช็อตโหม่งของซูมาและบอลหลุดเดี่ยวของอันโตนิโอ ผู้เล่นคนต่อมาคลายวอลเกอร์รับไป เจ็ด คะแนน ตอนแรกเล่นเป็นฟูลแบ็กที่ยืนชิดริมเส้นตามถนัด แต่ดูไม่ค่อยโดดเด่นนักจนโดนเป๊ปจับปรับตำแหน่งคอยหุบกลางทำให้มีส่วนร่วมกับเกมมากขึ้น ผู้เล่นคนต่อมารูเบน ดิอาสรับไป เจ็ด คะแนน โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมอีกครั้งสมกับเป็นดิอาสไม่มีอะไรผิดพลาดให้เห็น ผู้เล่นคนต่อมามานูเอล อาคันชีรับไป หก คะแนน สำหรับมานูเอล อาคันชีผลงานในเกมนี้ทำได้ไม่แย่ ผู้เล่นคนต่อมายอชโก กวาดิโอรับไป หก คะแนน ยอชโก กวาดิโอทำได้ดีเมื่อได้บอลแต่เวสต์แฮมจ่อฝั่งเขาและสำเร็จหลายครั้งโดยเฉพาะในครึ่งแรก ผู้เล่นคนต่อมาโรดี้รับไป แปด คะแนน โรดี้เป็นกลางรับก็จริงแต่มีโอกาสลุ้นทำประตูบ่อยครั้ง ครึ่งแรกน่าจะมีชื่อบนสกอร์บอร์ดแต่เจอความเหนียวของอาเรโอล่าเขาให้ผู้เล่นคนต่อมาแบร์นาโดซิลวารับไป เจ็ด คะแนน ตอนแรกยืนสูงไม่ค่อยมีส่วนมากนัก ได้แต่ความขยันตามสไตล์ แต่ค่อยๆมีความสำคัญกับทีมและปั้นเกมได้มากขึ้นเมื่อถูกถอยไปยืนต่ำจนทำได้ หนึ่ง ประตูกับ หนึ่ง แอสซิสต์ ผู้เล่นคนต่อมาฟิลโฟเดนรับไป หก คะแนน วูบวาบเวลาได้บอลแต่เจาะเกมรับที่รัดกุมของเจ้าบ้านยาก สุดท้ายโดนเปลี่ยนตัวออกในช่วงครึ่งหลัง ผู้เล่นคนต่อมาฮูเรียนอัลวาเรสรับไป แปด คะแนน อัลวาเรสโดดเด่นไม่แพ้โดกูเลยในเกมรุก มีส่วนทั้งการปั้นโอกาสให้เพื่อนและชงยิงเอง เกมนี้ได้มา สอง แอสซิสต์จนตอนนี้การขาดเดอบรอยแทบไม่ได้สร้างความเสียหายเลย ผู้เล่นคนต่อมาเจเรมี่โดกูรับไป แปด คะแนน เจเรมี่โดกูโดดเด่นมากๆ อันตรายทุกจังหวะที่ได้บอล เอาชนะคู่ฟาวได้แทบจะตลอด สุดท้ายเป็นคนยิงตีเสมอซึ่งสำคัญมากๆ แม้โดนเปลี่ยนตัวออกก็ตาม ผู้เล่นคนต่อมาเออร์ลิงฮาแลนด์รับไป เจ็ด คะแนน เออร์ลิงฮาแลนด์ใช้โอกาสเปลืองมาก ต้องใช้ความพยายามถึง สิบ ครั้งกว่าจะมาได้ประตู ที่จริงต้องชมอเลโอลาด้วยที่เกมนี้ดันองค์ลงโคตรจะเหนียวเลย มากันต่อที่ผู้เล่นตัวสำรองที่ได้ลงสนามในเกมนี้ มาเทอุส นูเนส เซร์คิโอ โกเมส ริโก ลูอิส นาธาน อาเก้ และออสการ์ บ๊อบไม่สามารถให้คะแนนได้ มากันที่ประเด็นข่าวต่อมาเดลี่สตาร์แฉแมนซิตี้แชมป์ premierleague ตัดสินใจเลื่อนการเจรจาต่อสัญญากับเควินเดอบรอยออกไปแล้ว หลังจอมทัพของทีมประสบกับปัญหาอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อต้นขา เดอบรอยมีอันต้องร้างสนามไปนานโดยเชื่อว่าเขาจะกลับมาลงเล่นไม่ได้จนกว่าจะถึงต้นปีหน้า และส่งผลให้เรือใบสีฟ้าตัดสินใจเลื่อนเวลาการเจรจาต่อสัญญาให้เขาออกไปก่อน แม้กองกลางวัย สามสิบสอง ปีจะเหลือสัญญากับสโมสรอีกแค่ สิบแปด เดือนก็ตาม ทั้งนี้ดาวเตะทีมชาติเบลเยียมลงเล่นเกมเปิดซีซั่นได้แค่นัดเดียวเท่านั้น และถูกเปลี่ยนตัวออกเนื่องจากบาดเจ็บ ซึ่งในที่สุดเจ้าของค่าแรงสัปดาห์ละ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ปอนด์หนีไม่พ้นต้องเข้ารับการผ่าตัด และทีมเงินถังหวังรอให้เขาฟิตสมบูรณ์ซะก่อน จึงจะเปิดฉากคุยเรื่องการขยายสัญญากับคีย์แมนคนสำคัญเพิ่มเติมจากปี สองพันยี่สิบห้า กระนั้นก็ดีเชื่อว่าเป๊ป กัวร์ดิโอลาหวังรั้งตัวเควินเดบรอยให้ค้าแข้งในถิ่นเอติฮัดสเตเดียมต่อไป และน่าจะพูดคุยกับคุณพ่อของเขาซึ่งเป็นเอเจนต์ให้กับลูกชายก่อนจบซีซั่นนี้ เพื่อไม่ให้สโมสรอื่นทาบทามเขาโดยมีความเป็นไปได้ว่านายใหญ่ชาวสเปนนี้จะยื่นข้อเสนอให้กับลูกทีมคนเก่งลงน้ำหมึกเพิ่มอีกสองปี มากันที่ประเด็นข่าวต่อมาเป๊ป กัวร์ดิโอลากุนซือแมนซิตี้ระบุคาวินฟิลิปปัดย้ายไปเล่นแบบสัญญาเช่ากับทีมอื่น และบอกว่าตนพร้อมให้โอกาสอีกฝ่ายพิสูจน์ตัวเอง เป๊ป กัวร์ดิโอลาผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ยอดสโมสรแห่งเวที premierleague อังกฤษเปิดเผยว่าคาวินฟิลิปปฏิเสธที่จะย้ายไปเล่นแบบยืมตัวกับทีมอื่น แม้ว่าที่ผ่านมาจะไม่ค่อยได้รับโอกาสการลงสนามก็ตามสำหรับคาวินฟิลิปสมัยอยู่กับลีดยูไนเต็ดดาวเตะทีมชาติอังกฤษทำผลงานได้โดดเด่นมากๆจนได้รับคำชมจากหลายฝ่าย แต่พอย้ายมาอยู่กับแมนซิตี้เมื่อช่วงซัมเมอร์ปีก่อนด้วยค่าตัว สี่สิบสอง ล้านปอนด์แล้วนั้น เขาก็โดนอาการบาดเจ็บเล่นงานรวมถึงพอกลับมาลงสนามได้ก็อ้วนเกินไปอีก ส่งผลให้ซีซั่นที่แล้วเขาได้ลงเล่นในลีกไปแค่ สิบสอง นัด โดยเป๊ป กูดิโอล่ากล่าวว่าเรามีการเจรจาระหว่างเขากับสโมสรถึงความเป็นไปได้ที่เขาอาจจะไปเล่นแบบยืมตัวกับทีมอื่น เพราะที่ผ่านมาเขาไม่ได้รับโอกาสการลงเล่นมากนัก แต่เขาตัดสินใจเองว่าไม่ต้องการย้ายทีม โดยเขาบอกว่าผมอยากอยู่กับทีมต่อไป เรายินดีต้อนรับนักเตะที่นิสัยดีซึ่งยอมรับทุกอย่างและอยู่กับทีมต่อไป เมื่อตลาดการเสริมนักเตะมันจบไปแล้ว นักเตะทุกคนที่อยู่ที่นี่ก็ถือเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวและจะมีส่วนช่วยทีม เป๊ป กัวร์ดิโอลากล่าว มากันที่ประเด็นข่าวต่อมา เป๊ป กัวร์ดิโอลาผู้จัดการทีมแมนซิตี้เผยว่านักเตะในทีมร้องขอให้คลายวอลเกอร์อยู่ค้าแข่งกับทีมต่อไปจนกระทั่งโน้มน้าวได้สำเร็จแข้งทีมชาติอังกฤษตกเป็นข่าวย้ายทีมอย่างหนักและเกือบจะได้ไปอยู่กับบาเยิร์นมิวนิกแต่สุดท้ายแล้วเจ้าตัวตัดสินใจอยู่ในทีมเอติฮัดสเตเดียมต่อไปพร้อมต่อสัญญาออกไปจนถึงปี สองพัน ยี่สิบหก ซึ่งทางนายใหญ่ชาวสเปนเผยว่าเพื่อนร่วมทีมทุกคนช่วยโน้มน้าวให้เขาอยู่กับทีมต่อไป เพราะนี่คือนักเตะคนสำคัญของสโมสร โดยเป๊ปกัวเดลล่าได้กล่าวกับเว็บไซต์สโมสรเอาไว้ว่าวอลเกอร์เป็นนักเตะคนสำคัญของเรา เขาเป็นคนสำคัญมากๆ นักเตะในทีมเรียกร้องให้เขาอยู่ต่อ ท้ายที่สุดแล้วเขาตัดสินใจอยู่กับภรรยาและครอบครัว มันสำคัญมากสำหรับเรา ผมได้คุยกับนักเตะในทีมและผู้คนมากมาย ซึ่งพวกเขาบอกกับผมว่าใครจะย้ายทีมไม่ได้ เขาเป็นแค่คุณภาพที่ทุกคนจะหาที่ไหนไม่ได้อีกในโลกนี้ เขาสามารถจัดการกับปีกที่ดีที่สุดในโลกได้ ใครจะทำได้ดีกับเขาไม่มีอีกแล้ว เขาเล่นกับบอลดีขึ้นในทุกปี เขาจะก้าวขึ้นมาแข่งกับฮาแลนด์ในการทำประตู เขาเพิ่งทำได้กับอังกฤษในเกมกับยูเครน ดังนั้นระวังไว้เออร์ลิงฮาแลนด์ เป๊ปกัวเดลล่ากล่าว มากันที่ประเด็นข่าวต่อมา เป๊ปกัวเดลล่ากุนซือชาวสเปนชื่นชมความสารพัดประโยชน์ของแข้งใหม่ชาวโปรตุเกสพร้อมชี้ว่านักเตะควรต้องปรับปรุงจุดไหนบ้างเป็นพิเศษ เป๊ปกัวเดลล่าเฮดโค้ชแมนเชสเตอร์ซิตี้อธิบายถึงสาเหตุที่ทีมของเขาตัดสินใจคว้ามาเทอุสนูเนสมาร่วมทัพ พร้อมชี้ถึงจุดที่นักเตะควรต้องปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้น ทีมเรือใบสีฟ้าคว้าตัวนักเตะวัย ยี่สิบห้า ปีมาร่วมทัพในช่วงโค้งสุดท้ายของตลาดนักเตะซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสาม ด้วยค่าตัวราว ห้าสิบสาม ล้านปอนด์แต่กุนซือชาวสเปนเชื่อว่าความสารพัดประโยชน์ของเขาจะเป็นประโยชน์ต่อทีมเป็นอย่างมาก โดยเป๊ปกัวเดลล่าได้กล่าวเอาไว้ว่า เขาเป็นมิดฟิลด์ตัวรับได้ เขาเป็นกองกลางตัวรุกได้ และในบางครั้งเขาก็เล่นเป็นฟูลแบ็กได้ด้วยศักยภาพทางด้านร่างกายของเขา ผมคิดว่าเขาต้องปรับปรุงในเรื่องการจับบอลแรกและการตัดสินใจในการเล่นจังหวะเดียว ผมคิดว่ามันยังแม่นยำไม่พอ เขาต้องลองเล่นบอลแบบเควินเดบรอยบ้าง ด้วยพลังงานของเขามันเป็นคุณภาพที่หาได้ยาก เขาต้องเรียนรู้ที่จะแม่นยำกว่านี้ในเรื่องง่ายๆตอนเขาอยู่กับวูฟเขาเล่นในช่วงท้ายๆด้วยการเป็นปีก เขาเล่นได้หลายตำแหน่ง คุณภาพแบบนั้นหาได้ยากมาก การจะทำแบบนั้นได้ เขาต้องเลี้ยงบอลผ่านคู่แข่งได้ และพาบอลไปได้ สิบถึงยี่สิบ เมตร ในตอนนี้เขาต้องเรียนรู้ที่จะแม่นยำกว่านี้ในเรื่องง่ายๆ การจับบอลแรกและการจ่ายในจังหวะแรก ด้วยวิธีที่เราฝึกซ้อมกัน และด้วยไดนามิกแบบที่เรามีเขาจะทำได้ เป๊ปกัวเดลล่ากล่าว ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟังการอัปเดตข่าวสารจนจบ คิดเห็นอย่างไรกับประเด็นข่าวนี้ สามารถคอมเมนต์และพูดคุยกันที่ช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์เพื่ออัปเดตข่าวสาร และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ หากมีข้อมูลหรือเนื้อหาในส่วนใดเกิดข้อผิดพลาด ทางเรากราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ